ก็รู้สึกดีขึ้นครับดีขึ้นมากก็พี่ที่กายภาพเขายังบอกเลยว่า เร็วยังเร็วมากครับสำหรับอาการบาดเจ็บ ผมคงพักอยู่2 วันนะครับพักอยู่ที่นี่แล้วก็คงต้องมาโรงพยาบาลทุกวันเพื่อกายภาพให้เร็วที่สุดครับ ก็อย่างที่ออกข่าวไปครับก็5-6 เดือนแต่ว่าที่คุยกันนอกรอบก็4 เดือนนี่เร็วสุดก็มันอยู่ที่ตัวผมด้วยว่า จะกลับมาได้เร็วขนาดไหนครับ